เออแตกเยอะๆอย่างนี้ที่ชอบวิ่งแตกเต็มกราฟสองพันสี่แล้ววายมาอีก เต็มกราฟรอสองเอาดิ แล้ว scatter ลงมาเปล่า
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic.
อ้าวละครับผมวันนี้ก็วันนี้สวัสดี ดีพันกันก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมมหัศจรรย์แม่น้ำชัยนะครับผมอ๋อหรือว่าเกมตลาดแล้วแหละเออตลาดแม่น้ำนะเออ
Okay.
หรือตู้กันอยู่เกมวันนี้มาทุนที่สองพันนะครับผมมาเริ่ม bet ที่ร้อยกันเลยนะครับผมวันนี้เรามาทุนกันเยอะนิดนึง นะครับผมไปครับผม โอเคดอกแรกไม่โผล่ดอกสอง ดอกสองอ้าไม่โผล่ดอกสาม ยิงโอเคดอกสามบาเบาดอกมาเบา อืมร้อยห้าสิบสวย เออแตกเยอะๆอย่างนี้ที่ชอบวิ่งแตกเต็มกราฟสองพันสี่แล้ววายมาอีก เต็มกราฟรอสองเอาดิ แล้ว scatter ลงมาเปล่า อีกหนึ่งตัว โอ้โหมันไม่ให้แต่ยังมีอยู่มันยังมีโอกาสอยู่ โบ๊ะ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 ไม่โผล่ว่ะ ไม่โผล่แต่เมื่อกี้น่าเต็มกราฟเลยว่ะเฮ้ย เออ แม่งให้เต็มกราฟเลยอ่ะเอาฝ่าจะเอาโดนทิ้งไปก่อนแม่งให้เต็มกราฟมาล่องงเลยล่อแอดงง เออ รับไปเต็มๆอยู่ที่ สองหมื่นห้านะผมโอเคเราไปกันต่อครับผม เออใครเขาสวัสดีครับอะไรวะ เออสี่สิบ เออ โอ้ยเจ็ดสิบห้าโอเคสวยอยู่ หลายพี่กี่หลายพี่กี่สองร้อยสามสิบ แล้ววายมาโอ้ยสองสองหมื่นเก้าเต็มกราฟอีกแล้วมาให้เต็มกราฟแบบนี้อีกแล้วอ่ะ แบบนี้อีกแล้วชอบเลย โอ้โห โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วรับไปเต็มๆแล้วผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเต็มกราฟอย่างนี้แอดชอบครับมาดูรัวเลยรับไปเต็มๆอยู่ที่สองหมื่นเก้าแล้วผมโอ้โห เอาดิเอาดิอ่ะขอซื้อฟีเจอร์เลยไหนๆก็มีละไปครับผม มันไม่โผล่ให้ผมสักทีขอซื้อเลยแล้วกัน ไปครับผมหมุนฟรีสิบสี่ทีแล้วผมไป let's go อ่า เงินทั้งหมดเปลี่ยนเป็นทองโอเค และมะนาวมาโอเควายมา และคูณสองเข้าไปเก้าร้อยหกร้อยเก้าสิบแล้วหกร้อยแปดสิบคูณอือคูณคูณสามภาคไม่ทันแล้วสี่ร้อยโอเคคูณห้าอืมภาคแทบไม่ทันภาคแทบไม่ทันไปกันต่อครับผม เฮ้บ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 โอเคสามสิบคูณห้าร้อยสามสิบเอ้ยร้อยห้าสิบ หกคูณหกละคูณหกละเอาดิคูณหกละ คูณหกละมะนาวจ่ายหน่อยมะนาวมาจ่ายแล้วมะม่วงออกเลยเปล่ามะม่วง mango mango ออกหน่อยไหม mango ออกโอเคอุ้ยห้าหมื่นห้าหมื่น โอ้ย โอ้ยไหลไม่หยุด แล้วมะม่วงออกอีกโอเค แล้วคูณสิบสองแล้ว เออคูณสิบสามออกไปแล้วแล้วคูณสิบสี่โอ้โห mango ออก mango ออก โอ้โห ดอกนี้บอกเลยมียาวๆห้าหมื่นหกครับผมไปกันต่อครับผม โอ้โห mango ออกเลยอะ มะม่วงอะมะม่วงสุกด้วยประเด็น แล้วไม่ออกเลย ตั้งแต่ให้มะม่วงมาไม่ออกเลยแล้วปลาหมึกออกเปล่าปลาหมึกออกมาบ่อออกมาบ่อปลาหมึก เออไอหมึกกูมาสองหมื่นสวย โอ้โหปลาหมึกออกว่ะสวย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 คิดว่าจะไม่ออกแล้วรอบสุดท้าย โอ้ไม่ไม่ออกว่ะโอเคแล้วรับมาทั้งหมดนะครับผม อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบนะฮะ โอเคโอเคถือว่าคุ้มโอเคคุ้มถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวแถมก่อนเลยกันอีกทีหนึ่งอ่ะ อีกทีหนึ่ง โอเคผมก็ต้องพอจริงๆแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเล่นเกมให้มีสตินะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย